เอาละครับทุกคนก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะคือช่องโนบิตะคุงนั่นเอง ก็วันนี้ผมจะทำการตอบคำถาม Q and A นะครับทุกคนในวันนี้คำถามแบบ เยอะมากๆเลย ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันเนาะสำหรับคนที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมหน่อยแล้วกันสำหรับคนที่ไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน แล้วก็ใครไม่เคยดูคลิปผมจนจบเลยก็ฝากสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะถ้าคลิปนี้มัน ใช้เวลายาวนานยังไงก็คือคำถามมันเยอะจริงๆครับทุกคนผมก็อยากจะตอบให้หมดใน อี พี นี้เลยนะ โอเคแล้วก็อย่าโฟกัสที่หน้าตาผมนะครับทุกคนถามว่าทำไมผมถึงโทรมอย่างนั้นหรอก็คือผมทำงานหนักนะครับเองนะครับทุกคนตอนเช้าก็ ทำงานมาแล้วสิบชั่วโมงนะตอนเช้าสิบชั่วโมงตอนกลางคืนอีกประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงก็ สภาพนี้แหละครับทุกคน <laughs> ก็ไม่รู้จะขยันไปไหนนั่นเองนะ โอเคครับคำถามแรกเนาะจากน้องชมพู่ หนึ่งพี่มีแฟนยังอันนี้ผมมีแล้วนะผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วก็เคยเล่นเกมกับแฟนเคย stream ด้วยกันด้วยนะ อันนี้ผู้ชมเก่าๆก็น่าจะรู้เนาะใช่ไหมใช่ไหมผู้ชม คนดูเก่าอ่ะตอบคนดูเก่าตอบตอบสิ โอเคต่อไปพี่มีจุดประสงค์อะไรถึงทำ YouTube จุดประสงค์ก็คือหลักๆเลยก็คือการเก็บความทรงจำครับเก็บความทรงจำระหว่างการทำของผมก็คือ ผมเคยมีความฝันเนาะตอนเด็กๆว่าเฮ้ย ผมอยากจะทำแล้วก็อยากจะเก็บความทรงจำระหว่างการทำระหว่างช่วงเวลาที่มันผ่านไปเนี่ย จะให้มันผ่านไปเฉยๆเลยไหมหรือว่าเราจะมีวิดีโอเพื่อ ตอกย้ำความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเคยผ่านช่วงเวลาแบบนี้มาแล้วนะในวันที่เราโตกว่านี้เรากลับมาเปิดดูเราอาจจะ ได้กลับมาสัมผัสความรู้สึกตอนที่เรายังเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะครับทุกคน ส่วน จุดประสงค์อย่างหนึ่งก็คือเงินแหละครับทุกคน ถามว่าทำเพื่อเงินไหมใช่ครับ ถามว่าถ้าผมได้เงินแล้วผมจะเอาไปทำอะไร ก็คงจะเอามาจุนเจือในครอบครัวเนาะก็คือ ถามว่าอยากมีเงินไหมอยากนะ อยากสำเร็จไหมอยากนะแต่ว่ามันก็ต้องพยายามนะ แล้วถ้าถามว่าจะเอาเงินไปทำอะไรก็คงไม่ได้เอาไปใช้นู่นใช้นี่นะครับทุกคนก็คือ เอามาใช้เพื่อทำให้คนที่ผมรักคนที่ยังอยู่กับผมคนที่คอยอยู่ข้างๆผมอ่ะ เขาได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ อันนี้คือจุดประสงค์ของผมเลยนะที่ว่าทำไมถึงอยากได้เงินจาก YouTube ก็คือถามว่ารายได้ที่ทำงานอยู่ทุกวันเนี่ยพอไหม มันก็แค่พอมีพอกินครับทุกคนแต่ว่า มันไม่ได้มีเหลือเก็บขนาดนั้นนะ อันนี้ก็อยากให้เข้าใจกันนิดนึงเนาะ เพราะว่าคนที่ทำ YouTube ส่วนใหญ่เขาก็ ต้องการเงินกันทั้งนั้นแหละครับทุกคน เพราะว่าคนเรา ต้องใช้เงินในการแลกเปลี่ยนอะไรต่ออะไรเนาะ แล้วทุกวันนี้ของก็แพงเหลือเกิน อย่างแล้วก็โรคด้วยก็ฝากทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกันเนาะ โอเคครับ คำถามต่อไป พี่ทำยังไงให้ผู้พี่มีผู้ติดตามเยอะ ผมจะเล่าย้อนไปตั้งแต่สมัยผมทำ YouTube แรกๆกันนะ คลิปแรกของผมเลยอะ ผมทำคลิปอะไรผมจำไม่ได้ แต่ตอนนั้นทำคลิปผมไม่ได้ลง YouTube นะครับทุกคน ผมลงในเฟซเนาะ เป็นคลิปทำฟาร์มอ้อยแบบ Zero Tick อะ ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก มั้ง ทีเนี้ยผมเอาไปโพสต์ลงในกลุ่มแล้วมีคนสนใจผมก็เลย เอ้ย อยากลองทำคลิปดูจังอะไรเงี้ย ได้โทรศัพท์ใหม่อะไรเงี้ยทุกคน ก็เป็นโทรศัพท์ที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้แหละ ก็คือ ครั้งแรกนะ ผมไปอัดอยู่ข้างถนนครับทุกคน ด้วยความอาย อายแบบอายคนในครอบครัวมากเลย เฮ้ยว่า เฮ้ยเราจะ ทำได้ไหม เฮ้ยทำไมเสียงเรามันเป็นอย่างนี้ ทำไมแบบเสียงที่ผมได้ยินกับเสียงที่ผู้ชมได้ยินจากผมอะมันไม่เหมือนกันนะ ผมเคยคิดว่าเสียงผมมันไม่เพราะ มันไม่น่าฟังเลยครับทุกคน แต่ พอมีคนมาแบบบอกว่า เอ้ย ทำไมเสียงพี่หล่อจัง ทำไมเสียงพี่น่าฟังจัง ทำไมเสียงพี่น่าหลงจังอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ผมมีกำลังใจทำมาเรื่อยๆนะครับทุกคน แล้วก็ สมัยก่อนไม่เคยคิดเลยนะว่า เฮ้ย คลิปผมมันต้อง พันแปดสิบ นะ เฮ้ย คลิปผมมันต้องเสียงดังนะ เฮ้ย คลิปผมมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่ทุกวันนี้ไม่ได้นะทุกคน ต่ำๆก็ต้อง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หกสิบ เอฟ พี เอส ยังไงคลิปผมก็ต้อง หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับทุกคน เพื่อคุณภาพคลิปที่ดีที่สุดนะ ก็ถามว่าทำยังไงให้มีผู้ติดตามเยอะ ก็ลองลองมองย้อนกลับไปในตัวเองนะว่าทำไมถึงติดตามช่องของผม ก็ลองให้ไปปรับใช้ดู ถ้าชอบแบบผมก็คือผมเป็นช่องของผมอะผมเป็นตัวของตัวเองมาก ผมแทบจะไม่เหมือนคนอื่นเลย อะไรเงี้ย ผมอยากจะทำอะไรผมก็ทำ ผมไม่ใช่ว่า ต้องไปเอาของคนนั้นมาของคนนี้มาอะไรเงี้ย ก็คือผมอยากทำอะไรผมก็ทำ ถ้าผมไปเอาของใครมา ผมก็ให้เครดิตเขาหมดอะ แล้วก็พูดไปตรงๆเลยว่า ผมเอามาจากช่องนี้นะอะไรเงี้ย ไม่เคยคิดว่าเฮ้ย อันนี้มันต้องเอามาแบบว่าเฮ้ยเราเป็นคนคิดเองนะ จริงๆมันไม่ใช่ครับทุกคน คือ ผมก็พูดไม่ถูกนะ แต่ทำให้มีผู้ติดตามเยอะก็คือคลิปเราต้องมีคุณภาพ แต่ถามว่าตัวผมเนี่ย คลิปผมมีคุณภาพไหม ถ้าเรื่อง ความลื่นของวิดีโอมีคุณภาพ การตัดต่อก็แค่พอได้ ส่วนเรื่องอื่นๆก็อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ชมแล้วว่า ลองมองย้อนกลับไปว่าเราติดตามคนคนหนึ่งเพราะอะไร เพราะเราชอบเขา แล้วทำไมเราถึงชอบเขา เราก็ลองมาคิดดูว่าเราจะทำยังไงให้คนอื่นชอบเราบ้าง เป็นตัวของเราดีที่สุด ใครจะชอบเราหรือไม่ชอบเรา อันนั้นมันก็เรื่องของเขา คือ ให้เราเป็นตัวของตัวเองอะ โดยที่ว่าเราไม่ต้องสนใจว่า คนเนี้ยเขาไม่ชอบเรา ให้เราแคร์คนที่เขาชอบเราดีกว่า เพราะว่าบางครั้งคนที่ไม่ชอบเรา เขาก็แค่อิจฉาเราเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตอนที่ผมทำคลิปเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันครั้งหนึ่งมั้ง เคยมีคนมาคอมเมนต์นะ ว่า พากย์โคตรกากเลย แต่ผมก็เลือกที่จะตอบคำถามเขาไปว่า ผมเพิ่งพากย์ครั้งแรกก็ต้องขอโทษด้วยนะ ครั้งต่อไปผมจะปรับปรุงให้ดีกว่านี้ หลังจากนั้นเชื่อไหมทุกคน การที่ผมตอบกลับไปเขาดีๆ ผมได้ เอฟ ซี เพิ่มมาหนึ่งคนครับ เขาไป แก้ไขคอมเมนต์ว่า ชอบคลิปพี่มากๆเลย ทำต่อไปนะครับ ก็คือ ผมอยากให้ทุกคนอะ เป็นตัวของตัวเอง ถ้ามีคนที่มาคอมเมนต์ไม่สุภาพ เราก็ ถ้าเป็นไปได้ก็เลือกที่จะไม่ตอบ หรืออาจจะตอบกลับไปแบบดีๆ ถึงเขาจะไม่ชอบเราเองก็ตาม เราก็พยายาม เป็นตัวของตัวเองอะ อันนี้ก็พูดวกไปวนมา สำหรับผมก็คือถ้าอยากมีผู้ติดตามเยอะๆก็ พยายามขยัน เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ ทำคลิปให้มีคุณภาพอะไรอย่างนี้ ตีทำไมเสียงพี่แปลกๆจัง ไม่รู้สิ เสียงผมก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> อันนี้แค่คำถามของคนแรกอะ เล่นผมไปเจ็ดนาทีแล้วเนี่ยทุกคน <laughs> โอเค คำถามต่อไปจากน้องอะไรไม่รู้ครับ ดี เอ็ม ที ดี เอ็ม ที ดับเบิล เอฟ พี่ชอบกินอะไรครับ ผมกินได้ทุกอย่างเลย <laughs> โอเค แล้วก็คำถามต่อไปจากใครไม่รู้นะ ผมอ่านไม่ออกแล้วเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ ไม่ได้บอกชื่อผมอะเนาะ ผมจะเรียกว่าบุคคลที่ไม่รู้บุตัวตนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมขึ้นคอมเมนต์ไว้ให้แล้วกัน อุปกรณ์ที่ทำคลิปทั้งหมดกี่บาทและมีอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่ทำคลิปทั้งหมดราคารวมๆกันก็ เกือบหมื่น โทรศัพท์เอ้ย คีย์บอร์ดเอ้ย อุปกรณ์นู่นนี่นั่นเอ้ย ไมค์ตั้งโต๊ะเอ้ย อะไรเงี้ย มีก็มีไมค์ บี เอ็ม แปดร้อย Phantom สี่สิบแปดวัตต์ คีย์บอร์ด ชุดหนึ่ง ที่ตั้งโทรศัพท์ ที่ตั้งไฟไลฟ์สด อะไรอีก หลายอย่างจำไม่ได้ แล้วก็มี ยู เอส บี มีอะไรประมาณนี้ครับทุกคนก็ เยอะอยู่ ก็เคยรีวิวไปแล้วนะ โอเค ต่อไปคำถามจากช่อง เอ็ม ที เอ็ม ยินดีด้วย สี่พัน ซับ พี่คิดจะท้อไหมถึงแม้ไม่มีคนดู ก็ต้องขอบคุณก่อนแล้วกันนะสำหรับ สี่พัน subscribe นะครับทุกคนก็มาถึงตรงนี้ได้ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะ ถามว่าผมท้อไหมในการทำ YouTube ท้อ แต่ท้อมันก็แค่ลูกท้อ ท้อมันก็แค่ชื่อผลไม้ทุกคน ถ้าเราท้อแล้วเราไม่ยอมที่จะทำต่อไปอ่ะ เราก็จะอยู่แค่นั้นแหละ แต่ถ้าเราท้อแล้วเราพยายามที่จะข้ามคำว่าท้อไป ให้เรามองว่าเฮ้ยลูกท้อ มันก็แค่ลูกท้อ มันก็แค่ชื่อผลไม้ อย่าไปท้อกับมันดิ ทำมันต่อไป เราทำมาขนาดนี้แล้วอ่ะ วันนี้มันไม่ดัง สักวันมันก็ต้องดัง วันนี้ไม่มีคนดู สักวันมันก็ต้องมีคนดู คิดอย่างนี้ อย่าไปคิดว่า โหแม่งไม่มีคนดูเลย อะไรอย่างเงี้ย อย่าไปคิดอย่างนั้น ก็คือ กว่าผมจะมาอยู่จุดๆนี้ได้อะ ผมผ่านอะไรมาเยอะมาก เรียนรู้ด้วยตัวเองทั้งหมด แทบจะทั้งหมด ทั้งวิธีการตัดต่อ วิธีการพูดอัดคลิปอะไรเงี้ย แทบจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง มันถึงเอามาบอกต่อยากไงครับทุกคน เพราะว่าผมไม่รู้จะสอนยังไง เพราะว่าไม่เคยมีใครสอนผมนั่นเองนะ โอเค ต่อไป คำถามจากช่องม่อนคุง พี่คิดจะซื้อคอมมาทำคลิปไหมครับ ผมไม่มีตังค์ครับ ถ้าผมมีตังค์ผมคงซื้อไปแล้วนะ หรือใครใจดีก็สามารถบริจาคคอมให้ผมได้นะครับทุกคน ขอเป็น ซี พี ยู Core ไอ เก้า แล้วกันนะ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับทุกคน หรือ เก้าสิบ อะ แต่ขอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ นะ <laughs> เวอร์เวอร์เวอร์ โอเคก็ เดี๋ยวผมมีตังค์ผมถึงจะซื้อนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์เนาะ คำถามอีกคำถามนึง พี่คิดจะแคสเกมอื่นบ้างไหม คิดนะ แต่เคยทำละ ไม่มีคนดู ก็เลยเลิกทำ โอเคครับ คำถามต่อไปจากน้องอะไรไม่รู้อีกแล้ว X E R X E R O X พี่ชื่ออะไรครับ อายุเท่าไหร่ ชื่อ ผมชื่อตี้เนาะ อายุ ยี่สิบห้า นะ ปีนี้ ปี สองห้าหนึ่งห้า สองพันสิบห้า ก็ใช่ไหมวะ สองพันหนึ่ง สองพันสิบห้าแหละ ใช่ไหม สัก สักปีอะ <laughs> ปีนี้อายุ ยี่สิบห้า เนาะ เกิดวันเดือนปีอะไร เกิดวันที่ สิบเจ็ด ครับ สิบเจ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะ ถ้าเป็นไทยก็เกิดพศสองห้าสี่ศูนย์นั่นเองนะ ปีฉลูเนาะ เอา เอาแบบ เอาแบบที่เกิดผมเลยไหม แล้วก็ถ้าไม่ได้ทำ YouTube แล้วพี่จะทำอาชีพอะไรต่อ ตอนนี้ผมทำอยู่สองอาชีพนะ ก็คืออาชีพหลักก็คือเป็นพนักงานล้างรถนะ ทำมาจะเจ็ดปีละ แล้วก็ทำ YouTube ด้วยอะไรเงี้ย เป็นงานเสริมนั่นเองนะ แต่ก็เหนื่อยทั้งคู่บอกเลย พี่มีใครเป็นแรงบันดาลใจครับ อันนี้ผมตอบรอบที่ล้านแปดแล้วนะ ก็คือพี่แท็กนั่นเองนะครับทุกคนที่ทุกคนรู้จักในชื่อของช่องแท็กเกอร์สี่แปดสองหกนั่นเองนะ ไอ้รูปที่ว่ามีผมสามเส้นนะครับทุกคน อันนี้ก็ ถามว่าทำไมถึงชอบ พี่แท็กกันเหรอ ไม่รู้สิ อาจจะเป็นเพราะอายุใกล้กันหรือเปล่า อายุใกล้เคียงกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ดูช่องนี้มาตั้งแต่สมัย สมัยดึกดำบรรพ์นะครับทุกคน ผมเป็นผู้ชมเก่าแก่นะนี่ก็ อย่าถามถึงเลยทุกคน โอเค ต่อไปคำถามจากน้องโฟ พี่จะทำหนึ่งร้อยวันอีกไหมครับ เคยทำแล้วครับผม หนึ่งร้อยวัน มีคนดูประมาณ สามพันกว่าครั้ง ใช้เวลาทำทั้งหมด สามสิบ ชั่วโมง มีคนดู สามพัน กว่าครั้ง และในคลิปนั้นไม่มีคนติดตามเพิ่มเลย ก็คือมีแต่ผู้ติดตามเก่าไปดูนั่นเองนะ แล้วไม่มียอดผู้ติดตามขึ้นเลย <laughs> ก็เลยไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่ไหว อีกอย่างหนึ่งผมว่ามันไม่สนุกนะครับทุกคนแบบ ต้องมานั่งไปเล่นไปแล้วก็มาพากย์เอาทีหลัง แล้วรู้สึกว่า ในหนึ่งวันเนี่ยเราต้องทำอะไร วันต่อไปเราต้องทำอะไร แต่ถ้าเป็น Minecraft เอาชีวิตรอดเป็น อี พี เนี่ยผมสามารถหยุดทำได้ทุกคน เฮ้ยวันนี้ผมอยากทำนะ เฮ้ยวันนี้ผมขี้เกียจเล่นนะ เฮ้ยวันนี้ผมอยากนอนนะ อะไรเงี้ย มันแล้วแต่อารมณ์อะครับทุกคน แต่ถ้าทำหนึ่งร้อยวันผมว่ามัน มันต้องสำหรับคนที่ดังแล้วอะ ต้องมีผู้ติดตามหลักหมื่นขึ้น แล้วก็ เป็นคนที่ มีรายได้จาก YouTube จริงๆอะ โดยที่ว่าเขาอยู่ได้ด้วย YouTube อะ คือเขาสามารถทำคลิปได้ทั้งวันอะไรเงี้ย แต่ผมไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนั่นเองนะ โอเค สอง ทำไมถึงคิดว่าจะทำ YouTube ก็เป็นความฝันสมัยเด็กนั่นเองนะ สาม อาหารที่ไม่ชอบคืออะไร ผมไม่ชอบพวกอาหารที่มันเป็นมันๆนะ มันเคี้ยวแล้วมันกลืนไม่ค่อยลงนั่นเองนะ สี่ ถ้าไม่เล่น Minecraft พี่จะเล่นเกมอะไร ผมเล่นทุกเกมนะ อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี บลาบลาบลา ผมเล่นทุกเกมอะ ผมเล่นเป็นหมดแหละ ติดที่ว่า ถ้าผมเล่นเกมอื่น ก็ไม่มีคนดูผมนั่นเองนะ พี่ ชอบคลิปไหนมากที่สุด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมชอบคลิปไหนของตัวเองมากที่สุดแต่ ไม่รู้สิ อันนี้มันตอบไม่ได้เนาะ ผมก็ชอบทุกคลิปแหละ ถ้าผมไม่ชอบผมก็ไม่เอาลงหรอก <laughs> เดี๋ยวก็ผู้ชมก็กด dislike ผมนะ ต่อไปคำถามจากน้อง L E O ซ่า ซ่า ชื่ออย่างเท่ ทำไมไม่เปิดให้ donate หรอครับ ผมก็เปิดให้ donate อยู่ทุกคลิปนะ ก็สามารถ donate ให้ผมได้ที่ ข้างล่างนี่เลย ใต้คลิป เบอร์ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยว นี่นี่เบอร์จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะ <laughs> เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ พี่เปิดหน้าได้ไหม ได้มา มา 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 ขอสักทีอะมา <laughs> โคตรนักเลงเลย พี่ชอบทำอะไรใน Minecraft ครับ ผมชอบเวลาแลกของ เอ็น พี ซี นะทุกคนแบบมันมันดีนะ เวลาเอากระดาษมาแลก เอ็น พี ซี แบบได้เยอะๆอะไรเงี้ย รู้สึกมันดี แต่เวลาเก็บในขี้เกียจเหลือเกิน โอเคครับ คำถามต่อไปจากช่องอะไรไม่รู้นะ ผมอ่านชื่อเขาไม่ออก <laughs> นี่ก็ต้องขอโทษด้วย ยูทูบเบอร์ บี อี ที่ชอบ ยูทูบเบอร์ Minecraft Bedrock ที่ชอบใช่ไหม ไม่มี เพราะผมไม่ได้ดู ยูทูบเบอร์ Bedrock เลย ถ้าถามว่า ยูทูบเบอร์ Bedrock ที่ผมชอบที่สุดคือใคร นี่ไง ไอ้นี่แหละ <laughs> ก็คือผมเองไง <laughs> ชอบตัวเองอ่ะ ผิดป่ะ <laughs> โคตรจะหลงตัวเองอะทุกคน ยูทูบเบอร์จาว่าที่ชอบก็คือพี่แท็กนั่นเองนะ ไม่รู้อะ ผมชอบอะ ก็ผมชอบของผมอย่างเงี้ย <laughs> คลิปที่ชอบที่สุดมากในช่องตัวเอง ผมชอบทุกคลิปอะ <laughs> คลิปที่ไม่ชอบในช่องตัวเอง ไม่มีนะ ผมชอบทุกคลิปอะ คำถามต่อไปจากน้องอีกหรือเปล่า พี่คิดว่าพี่หล่อไหม ไม่นะ หล่อให้ตอนใส่แมสแหละทุกคน <laughs> พี่คิดว่าพี่กับผมใครหล่อกัน ก็คงไม่ใช่ผมอะ พี่คิดว่าพี่จะมีผู้ติดตามกี่คน สัก ห้าร้อยล้านคนอะไรสักประมาณนั้นแล้วกันนะ ถ้ามันถึง <laughs> ผมอยากถ่ายคลิปกับพี่มากๆเลย ผมไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าจะถ่ายคลิปด้วยกันมันจะมีปัญหาหลายอย่างครับทุกคน เหมือนที่พี่แท็กเคยพูดนะ ถามว่าทำไมพี่แท็กถึงเลิกเล่นกับพี่ออย เพราะว่าเวลาไม่ตรงกันนั่นเองนะ พอเวลาไม่ตรงกันปุ๊บ มันก็เกิดปัญหาหลายอย่าง จนสุดท้ายเขาก็เล่นด้วยกันแค่สองเวอร์ชัน ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด กับ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด ได้ประมาณ แปด อี พี มั้ง แล้วพี่ออยก็หายไปเลยอะไรเงี้ย แต่สำหรับคนที่ยังอยากติดตามผลงานของ เอส เอส อาร์ แซด นะ เอส เอส เอ็น เอส เอส เอ็น เอ อาร์ แซด ก็คือช่องนี้พิมพ์ไปเลย ถ้าผมพูดผิดผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ พิมพ์ไปใน YouTube ตอนนี้พี่แกก็กลับมาสตรีม Minecraft อีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับคนที่อยากดูนะ อันนี้ก็แล้วแต่ โอเค ต่อไปคำถามจากช่อง Popcat พี่ชอบสีอะไร ผมชอบ ไม่น่าถามนะ อันนี้เป็นคำถามที่ไม่น่าถามนะ แต่ก็จะตอบให้แล้วกัน ชอบสีเหลืองนะ พี่เล่น Minecraft มากี่ปี ปีนี้ปีที่สิบเอ็ดแล้วครับผม ระหว่างพี่กับแฟนใครเป็นคนจีบก่อน แฟนผมมาจีบผมก่อนนะ พี่มีความฝันทำยูทูบเบอร์สมัยไหนครับ สมัยเด็ก ตั้งแต่ สมัยนู้นแหละ อายุประมาณ สิบสี่สิบห้าได้มั้ง ก็ราวๆสิบ ปีที่แล้วอะไรเงี้ย สิบปี สิบเอ็ดปีที่แล้ว พี่ชอบฟังเพลงอะไร ผมชอบฟังเพลงทุกครั้งที่ถามนะ พิมพ์ไปเลยใน YouTube ว่าทุกครั้งที่ถามอะ เป็นเพลงที่ทำให้ผมฟังแล้วผมรู้สึกว่า ผมอยากจะตอบแทนคนคนหนึ่งที่ผมเรียกว่าแม่มากๆเลย อันนี้สำหรับคนที่ไม่เคยฟังก็สามารถหาไปฟังได้นะ อันนี้เป็นเพลงที่ผมชอบมากๆเลย พี่รักแฟนคลับไหมถึงแม้จะเพิ่งติดตาม พี่อย่าท้อนะครับ ก็รักนะ รักทุกคนแหละ คนที่กดไลค์กดติดตามให้ผมผมรักหมดแหละ อยากได้โมเดลอะไรมากที่สุดครับ ไม่มีนะ ผมไม่รู้อะ ผมไม่ใช่สายที่ชอบโมเดลเนาะ ก็คือ ผมชอบเป็นพวกตุ๊กตงตุ๊กตามากกว่าอะไรเงี้ย โอเค คำถามต่อไปจากช่องอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> ทำไมถึงทำ YouTube อันนี้คำถามน่าจะซ้ำแล้วก็ เป็นความฝันวัยเด็กกันเอง มีแฟนยังอยากเห็นหน้าสวยไหม นี่ มีแล้ว ไม่ให้เห็นหรอก หวง เก็บไว้ดูคนเดียว <laughs> ถามว่าสวยไหมก็สวยที่สุดสำหรับผมอะ <laughs> ตอนนี้ก็ นอน หลับเป็นหมูเลยทุกคน <laughs> ทำ YouTube มากี่ปีแล้วครับ ผมทำ คำถามต่อไปจากช่องอะไรไม่รู้อีกแล้ว ทำ YouTube มากี่ปีแล้วครับ ผมทำมาสิบเดือนนะ เดือนนี้เดือนที่สิบเอ็ดเนาะ เคยท้อ เฮ้ย เดือนที่สิบสิ มกราสิบ กุมภาสิบเอ็ด มีนาสิบสอง โอเค <laughs> เดือนนี้เดือนที่สิบ เคยท้อบ้างไหมครับ ท้อตลอดแหละ แต่ถอยไม่ได้ เคยตัดใจที่จะทำไหมครับ ไม่เคยนะ ท้อยังไงผมก็ไม่เคยตัดใจเนี่ย ถึงแม้ตอนนี้จะเริ่มตาแดงแล้วก็เถอะ คนปกติเขาจะไม่มีถุงใต้ตาอย่างเงี้ยนะครับทุกคน โอเค ต่อไป พี่มีเพื่อนมาช่วยทำไหม ผมไม่มีใครช่วยนะ ผมอัดคลิปเอง ตัดคลิปเอง ตัดต่อเอง ทำเองทุกอย่างนะครับทุกคน คลิปถึงแม้มันจะออกทุกบ่อย ออกเกือบทุกวัน บางทีก็ออกถี่มากอะไรเงี้ย บางวันก็ออกสองคลิปอะไรเงี้ย ผมทำด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับทุกคน พี่มีจุดประสงค์อะไรถึงทำครับ อันนี้ตอบไปแล้วเนาะ ทำยังไงให้มีผู้ติดตามมียอดวิวด้วย ก็พูดไปแล้วเนาะ เราต้อง ขยัน เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ทำคลิปให้มีคุณภาพ นั่นเองนะ คำถามต่อไปจากช่อง อะไรไม่รู้ พี่จะซื้อคอมเมื่อไหร่ครับ เมื่อผมมีเงินนั่นเองนะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีเงินนะ โอเคครับ คำถามต่อไปจากช่องโอเค <laughs> ช่องโอเค ผมเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกับพี่ได้ไหมครับ ถามว่าได้ไหม ใจผมผมก็อยากเล่นกับคนอื่นแหละ แต่มันแบบ มันแหลกมากๆเลยครับทุกคน ผมเคยเปิดให้เล่นสมัยอยุธยาครับทุกคน แหลกกระจายครับ เอฟ พี เอส เหลือประมาณสิบสองอะ หลังจากนั้นมาผมก็ไม่อยากเล่นกับใครเลย และอีกอย่างหนึ่งเนาะ พวก Xbox พวกอะไรเนี่ยของผมเป็นอะไรไม่รู้ทุกคน มือถือผมมันจะต่อกันไม่ค่อยติดนะ บางทีก็เปิดโลก เขาเห็นโลกผม แต่ผมไม่เห็นโลกเขาอะไรเงี้ย บางทีเขา ผมเห็นโลกเขา เขาไม่เห็นโลกผมอะไรเงี้ย มันก็ต่อกันไม่ได้สักทีอะไรเงี้ย หัวเสียทุกคน โอเค คำถามต่อไปจากน้องน็อต น่าจะอ่านถูกนะ พี่เล่น Minecraft ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ เล่น Minecraft มาตั้งแต่สมัยเด็กน้อยนะครับ สมัยสิบกว่าปีที่แล้ว ต่อไปจากช่องดักกี้ พี่กลัวผีหรือกลัวผู้หญิงครับ ผมกลัวเมียครับ <laughs> อันนี้ต้องกระซิบนิดนึงเนาะ ในการเล่นเกมใหม่ ต่อไปคำถาม จากช่องอะไรไม่รู้อีกแล้ว เอ็ม ยู เอส ไอ ในการเล่นเกม Minecraft พี่ตั้งค่าปุ่มแบบไหนครับ อันนี้ผมสอนไปแล้วเนาะ สำหรับการตั้งค่าปุ่มก็คือในคลิปของสอนต่อ โอ ที จี นั่นเองนะ ลองไปหาดูแล้วกัน คำถามต่อไปจากลุงตู่นะ ลุงตู่ พี่คิดยังไงถึงทำ YouTube เล่นเกม Minecraft ครับ ก็ผมก็ตอบไม่ได้นะ แต่ก็ ผมมีตังค์นั่นเองนะ ผมก็เลยอยากทำ YouTube แล้วก็ผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไร ผมก็เลยเล่นเกม Minecraft นะ เพราะว่า Minecraft เป็นเกมที่ผมชอบที่สุด โอเค ช่างมัน เล่นมุกให้มันพ้นคุกสักหน่อยแล้วกัน โอเคครับ คำถามต่อไปจากช่องอะไรไม่รู้อีกแล้ว พี่มีแผนในอนาคตไหมครับว่าจะเปิดโปรเจกต์ใหม่หรือเกมใหม่ โปรเจกต์ใหม่อะผมอยากทำ Minecraft Java Edition นะ ส่วนเกมใหม่ก็ Minecraft Java แหละ แต่ตอนนี้ก็คือไม่มีตังค์ โอเคครับ คำถามต่อไปจากช่องอะไรไม่รู้อีกแล้ว ผมชอบพี่ มะ มะ หมายถึงชอบดู โอ้ย ตอนแรกอ่านก็ตกใจเหมือนกันนะเนี่ย ก็ขอบคุณแล้วกัน ต่อไปคำถามจาก ลุงตู่อีกแล้วนะครับทุกคน <laughs> รู้สึกยังไงไม่เห็นหน้าผม โอเค จบคำถาม โอเคครับคำถามต่อไปจาก น้องบาม น่าจะอ่านถูกนะ สอนคำสอนคำนวณพิกัดหน่อยครับ สอนคำนวณพิกัดใน Nether หน่อยเนาะก็คือ เอาพิกัด x กับพิกัด z มาหารแปด แล้วก็ จอจะดับ แล้วก็เอา พิกัดนั้นไปสร้างประตูใน Nether พิกัด y ไม่เกี่ยว y เท่าไหร่ก็ได้ เนาะ โอเค ต่อไปคำถามจากน้อง ซี สองคำถามสุดท้าย สอนเอ้ยไม่ใช่ทำไมไม่ค่อยลงคลิปช่องโดเรมอน โดเรมอนเยอะเกิน <laughs> ก็เลยไม่ลงเลย แจ็คก็ช่องใครเป็นช่องใครก็เลยไม่ลงเลย โอเคครับคำถามต่อไปจากน้องช่อง เอ็ม โอ เอ็ม อยากมีผู้ติดตามเท่าไหร่ครับ ก็ตอบไปแล้วเนาะสักประมาณห้าร้อยล้านคนแล้วกัน โอเคคำถามสุดท้ายตอบ ไม่รู้ว่าตอบหรือยังนะคำถามสุดท้ายของ Q&A ของ สี่พัน ซับนี้เนาะ จากช่อง ที ยู ไอ แฟนพี่ชื่ออะไรครับ ชื่อวิครับผม โอเคครับคำถามทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้เนาะถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามที่อยู่ใต้นี้ผมมาแล้วกันใต้นี้นะ ปุ่มติดตามเดี๋ยวจะเอาปุ่มติดตามไว้ตรงนี้นะไม่ต้องกดอย่างนี้นะอันนี้ไม่ชอบนะกดชอบให้ผมหน่อยแล้วกัน ถ้าใครไม่กด ขอให้ลุงไปหาอยู่บ้าน โอเคครับผมขอตัวไปตัดคลิปแล้วก็ไปนอนแล้วตอนนี้ก็กี่โมง กี่โมงวะ กี่โมงให้ดูให้ดู ให้เดาให้เดา ให้เดาว่ากี่โมง ชืบ ฟืบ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 ให้ดูหรอก สามทุ่มยี่สิบนั่นเองนะทุกคนกว่าจะตัดคลิปเสร็จก็นั่นแหละห้าทุ่มอ่ะ กว่าจะทำปกคลิปกว่าจะทำอะไรเสร็จก็เที่ยงคืนเนี่ยทุกคนเที่ยงคืนอีกแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะบ๊ายบายครับ